สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับวาง ครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่วางแนวทางวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่นะครับพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆไว้ดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับเนาะอ่ะมาเบิ่งสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้านะครับ เซียนขอนแก่นกันเน้นหายไปที่วิ่งรูดหกเด้อครับพี่น้องเด้อไผบ่ชอบวิ่งรูดหกกลับไปวิ่งรูดห้าได้คือเก่านะครับแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้วิ่งรูดหกนะครับน้องจับคู่ชุดเด่นครับหกห้าหนึ่งชุดนะครับน้อง เบิ้ลก็คือหกหกห้าห้านะครับอ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูดหก <coughs> จับคู่ไปที่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็หกสองนะครับพี่น้องครับส่วนวิ่งรูดห้านะครับจับคู่ ไปที่ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยห้าสองนะครับพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมีมาเห็นแน่นอนครับวิ่งรูดหกนะครับพี่น้องวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้าแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกเด้อครับพี่น้องเด้อสิบเก้าประตูกันนำไปเล่นได้คือเก่านะครับพี่น้องครับอ่ะ จับคู่นะครับวิ่งรูดหก จับคู่จอเน้นๆไปที่หกแปด หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็หกสาม หกหนึ่งแล้วก็หกสองนะครับพี่น้องเนาะส่วนวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องจับคู่จอเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยห้าสองนะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นกำลังวันนะครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวัน เลขกำลังวันนะครับพี่น้องหนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับพี่น้องหนึ่งสามเจ็ดเก้าอ่าตรงกลางนะครับหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นกันทุนเด้อครับพี่น้องสำหรับอ่าเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปเนาะครับพี่น้องเนาะบอกทุกคลิปอ่าตรงกลางกันทุนนะครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับเลขเด่น วิ่งรูดหกกับวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องครับอ่าสีนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันก็คือหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับพี่น้องอ่าสามารถนำมาจับคู่กันได้เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้า <coughs> จับคู่กับเลขเด่นกำลังวันเด้อครับพี่น้องหก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ดแล้วก็หก เก้า <coughs> ส่วนเด่นวิ่งรูดห้าก็จับคู่ไปที่ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับ หก หนึ่งอ่าเซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้แล้ว หก เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด หก เก้านะครับพี่น้องอ่ะตัวกันก็คือ หก หนึ่งกับหก เจ็ดนะครับพี่น้องเด้อตัวกันก็คือหก หนึ่งกับหก เจ็ดส่วนวิ่งรูดห้ากับตัวกันก็คือ ห้า อ่า ห้า หนึ่งก็จับเป็นคู่ที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเอาง่ายๆนะครับพี่น้อง อ่ะกันไปที่ หก สามกับหก เจ็ดนะครับพี่น้องหก สามกับหก เจ็ด ห้า สามกับห้า เจ็ดนะครับพี่น้องเพราะว่าห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก หนึ่ง หก เก้าอ่าเซียนขอนแก่นก็จับหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับสินำอ่านำเลขกำลังวันมาวิ่งกันก็จะได้ไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม เก้าแล้วก็เจ็ด เก้าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับค่ะได้บอกพี่คือเก่าพี่น้องคือเก่านะครับอ่าเลขวิ่งกับเลขวิ่งวิ่งกันกำลังวันนะครับก็คือเลขกำลังวันวิ่งกัน อ่าหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สาม เก้านะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องสรุปผลกันมื้อนี้นะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้อง อ่ะ บนสี่สามศูนย์ล่างศูนย์ห้านะครับพี่น้องกะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นกลับมาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อลาวสตาร์มาอ่าบนสี่สามศูนย์ล่างศูนย์ห้านะครับพี่น้องอ่ะแนวทางของเซียนก็เข้าไปที่วิ่งห้าด้วยครับลาวสตาร์อ่ะครับผมอ่ะมีบางท่า เอฟ ซี นะครับเพิ่นบอกมาว่าอยากให้เซียนขอนแก่นนะครับอ่า อ่า ขึ้นแนวทางให้เบิ้งนะครับสรุปผลนะครับอ่าจากเบิ้งแนวทางสิสรุปผลว่าเข้าจริงบ่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นยกให้เบิ้งเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับเพราะว่าถ้าแช่นานนะครับพี่น้องเดี๋ยวยันช่องปิวเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิยก อ่าสิขึ้นให้เบิ้งเด้อครับเด้อสำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้องครับอ่า เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับลาวสตาร์นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องเด้อบน สี่สามศูนย์ ล่าง ศูนย์ห้า แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งห้าได้ครับพี่น้องเด้อจับคู่ไปที่ห้าศูนย์นะครับพี่น้องมาศูนย์ห้านะครับพี่น้องกตีดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อครับพี่น้องเด้อไปตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมมาเบิ้งครับเฉพาะกิจนะครับพี่น้องครับเฉพาะกิจนะครับพี่น้องบนสาม หนึ่งหกล่าง เจ็ดสี่นะครับพี่น้องมาอีกแล้วครับพี่น้องเฉพาะกิจนะครับพี่น้องครับเข้าไปที่วิ่งหกนะครับพี่น้องวิ่งหกเฉพาะกิจด้วยครับวิ่งหกเข้าไปที่ จับคู่ไปที่ หกหนึ่งนะครับมาหนึ่งหกนะครับเฉพาะกิจเด้อพี่น้องครับเข่าเด้อครับพี่น้องเด้อดีใจน้ำพี่น้องคือเก่านะครับเข้าไปที่หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับพี่น้องเฉพาะกิจครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับน้อยรอบพิเศษนะครับพี่น้องครับอ่ะ บนสามห้าสามล่างหนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับ บนก็เข้าไปที่วิ่งห้านะครับพี่น้องอ่ะพี่น้องครับเบิ้งครับวิ่งห้าด้วยครับเด้อแนวทางของเซียนขอนแก่นมาที่ห้าสามอ่าครับพี่น้องก็จับคู่เลขเด่นวิ่งรูดหกกับห้า มาที่วิ่งห้านะครับจับกับเลขกำลังวันห้าสามตรงๆนะครับพี่น้อง ห้าสามตรงๆด้วยครับเป็นตัวกันห้าสามกับห้าเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะหกสามกับหกเจ็ด ห้าสามกับห้าเจ็ดเข่าอีกคือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันเห็นแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ค่ะ เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะเบิ่งให้จบเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิว่าเซียนขอนแก่น แนวทางบ่เข้าก็เว้าเอาบ่แม่นครับพี่น้องถ้าบ่เข้าเซียนขอนแก่นก็บ่กล้าเว้าเด้อครับพี่น้องเด้อก็ให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบพิเศษบนสามห้าสามก็เข้าไปที่วิ่งห้ามาที่จับคู่ เลขเด่นวิ่งรูดห้านะครับมาที่ห้าสามตรงๆนะครับพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งกันต่อครับนอยรอบ ปกตินะครับพี่น้อง บนห้าสองห้านะครับ อ่ากับล่างหนึ่งสี่กลับมาอีกแล้วครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่งบนนะครับพี่น้องเข้ามามาตั้งวิ่งวิ่งห้าบนนะครับทั้งหลักลอยและก็ หลักหน่วยนะครับพี่น้องเด้อหลักลอยกับหลักหน่วยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเข้าไปที่วิ่งห้าบน หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับจับคู่ด้วยครับพี่น้องเด้อจับคู่จอดเน้นๆไปที่ห้าสองมาที่สองห้าตรงๆด้วยครับพี่น้องเด้อครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ทันเห็นแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็ ดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามแนวทางนะครับมื้อนี้กับเขาอีกแล้วครับหน่อยรอบปกติห้าสอง สองห้าเจาะเน้นๆเข้าวิ่งห้าบนนะครับหลักหน่วยหลักร้อยนะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับหน่วยรอบ วี ไอ พี เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ทันเห็นแนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะเบิ่งด้วยครับพิจารณาไปพร้อมกันนะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับหน่วยรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้องบนอ่าครับ สามเจ็ดแปดส่วนล่างหกห้าก็เข้าไปที่วิ่งห้าวิ่งหกเลยครับพี่น้องวิ่งห้าวิ่งหกครับพี่น้องเซียนขอนแก่นบริตัวพี่น้องเลยครับก็เข้าไปที่ วิ่งห้าวิ่งหกบนอ่าวิ่งห้าวิ่งหกล่าง จับคู่จอดเน้นๆไปที่หกห้านะครับพี่น้องตรงๆครับมื้อนี้สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่ะ ไปบ่เสือกับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าเซียนขอนแก่นเบิ่งเอาผู้เดียว ไอ เอฟ ซี เพิ่นบ่ทันเห็นเพิ่นก็นึกว่าเซียนขอนแก่นเว้าเอาเองนะครับเด้อผมก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ามาเบิ่งวิอ่ารอบ วี ไอ พี ก็เข้าไปที่หกห้านะครับเข้าเด่นวิ่งรูดหกเด่นวิ่งรูดห้าจับคู่จอดเน้นไปที่หกห้านะครับก็เข้าไปที่หกห้าเด้อครับ เอฟ ซี อ่าครับผมใครยังบ่ทันตามแนวทางของเซียนขอนแก่นก็กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องจะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel ด้วยครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งลาวพัฒนานะครับพี่น้องลาวพัฒนา บนนะครับพี่น้องสี่เก้าศูนย์ล่างเก้าสี่นะครับพี่น้องอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเลขเด่นวิ่งรูดหกกับห้าไม่มาพี่น้องครับบ่มาแต่มาเลขกำลังวันด้วยครับพี่น้องเด้ออ่ะ อ่ะเลขกำลังเลขกำลังวัน กับบ่มานะครับพี่น้องแต่ว่า เข้าเฉพาะ เลขเก่านะครับพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องก็ต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับพี่น้อง อ่ะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะดีใจน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางของเซียน เซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องอ่ะดีใจน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับสรุปแล้วนะครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับเข้าไปที่วิ่งห้า ล่างนะครับมาที่จับคู่ไปที่ ห้าศูนย์มาที่ศูนย์ห้าด้วยครับพี่น้องคดีใจน้ำ เอฟ ซี นะครับพี่น้องนอยรอบเฉพาะกิจนะก็เข้าไปที่ อ่า เข้าไปที่หนึ่งหกตรงๆนะครับพี่น้องเริ่มให้หกหนึ่งมาหนึ่งหก ส่วนนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องนอยรอบพิเศษ อ่าเข้าไปที่ ห้าสามตรงๆด้วยครับพี่น้องเด้อส่วนนอยรอบปกติเข้าไปที่ห้าสองตรงๆเลยครับพี่น้องเด้อ อ่าส่วน วี ไอ พี ก็เข้าไปที่เลขวิ่งรูดตรงๆนะครับหกห้าส่วน อ่าลาวพัฒนากับมาเฉพาะเก้านะครับครับว่าเป็นอย่างก็ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อครับอ่าลาวพัฒนา เอามือนี้รุดเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าบ่เป็นหยัง นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับพี่น้องเนาะสู้กันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับแนวทางนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้องครับบ่ มีไผเนาะครับพี่น้องสำหรับแนวทางเฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทางให้กับพี่กับน้องเพื่อที่ไปนำไปพิจารณานะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับหรือสินำไปพิจารณากับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับพี่น้องที่เพิ่นอ่าเป็นอาจารย์มาแต่โดนๆตั้งแต่นานๆเนาะครับ เพิ่นมีแนวทางจากอ่าทางอื่นนะครับก็เอามามีเลขในใจก็เอามาจับกับเลขเด่นเซียนขอนแก่นก็ได้คือกันครับรับรองว่า อ่า อาจสิอ่ารับรองว่ามีให้เห็นแน่นอนเนาะครับเนาะอ่าครับผมอ่า สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับบางคนก็เป็นอย่างเซียนบางคนนะครับพี่น้องครับอ่าเซียนขอนแก่นได้ชื่อนี่มาจากไสนะครับบางคนยังบ่ทันรู้หรือว่า อ่าบ่รู้จักนะครับเป็นหยัง เว้าเอาเองบ่บ่แม่นเด้อครับเด้อเซียนขอนแก่นบ่ได้เว้าบ่ได้ตั้งชื่อตัวเองมาเซียนขอนแก่นนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นก็ขอบอกก่อนตรงนี้เลยนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นค่ะบ่ได้คิดว่าสิมาวางแนวทางจังซี่นะครับพี่น้องก็เพราะว่าตอนแรกนะครับเซียนขอนแก่นก็เคยไปวางให้ช่องใหญ่ช่องนึงนะครับพี่น้องเพิ่นตั้งชื่อให้เซียนขอนแก่นเองนะครับพี่น้องอ่าตั้งชื่อให้เป็นอ่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อช่องใหญ่ช่องนึงถ้าผู้ใดเคยติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับช่องใหญ่ช่องใดเซียนขอนแก่นเคยไปวางแนวทางให้กับเพิ่นบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลบ่ว่าสิเป็นฮานอยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเคยไปวางให้เพิ่นแล้วหลังจากนั้นอ่าเซียนขอนแก่นบ่มีเวลาให้กับเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเวลาเพิ่นอยากได้แนวทางเซียนขอนแก่นบ่มีเวลาให้เพิ่นเซียนขอนแก่นก็เลยอ่าบ่ได้ส่งแนวทางให้เพิ่น ทีนี้เซียนขอนแก่นก็เลยมา อ่าวางช่องอ่าก็เลยมาสร้างช่องของตัวเองนะครับเพื่อ อ่าอ่าเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องนะครับเพื่อเซียนขอนแก่นอ่า อ่า พ่อแม่พี่น้องนะครับสนใจหรือว่า อ่าอยากได้แนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับผมก็เลยเซียนขอนแก่นก็เลยมา อ่าทำช่องของตัวเองนะครับพี่น้องเพื่อที่สิวางแนวทางให้กับพี่กับน้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องที่เคยติดตามเซียนขอนแก่นมาเนาะครับอ่ามื้อนี้อ่าเซียนขอนแก่นก็เลยตั้งชื่อนี้ไปเลยครับเพราะว่า ถ้าตั้งชื่ออื่นอ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่องอาจสิบ่คุ้นเคยนะครับอาจสิบ่คุ้นเคยแล้วก็บ่คุ้นชินกับอ่าชื่อใหม่เนาะครับก็อ่า เซียนขอนแก่นก็เลยขอตั้งชื่อนี้เลยครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับช่อง YouTube ก็ บี ที Channel นะครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งกันต่อด้วยครับพี่น้องเด้อข่าวๆนะครับพี่น้องสำหรับที่ ความเป็นมาของเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องเด้อความเป็นมาของเซียนขอนแก่นว่าจังไดจังคือได้ชื่อนี้มาเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็ไป ไปว่างในช่องใหญ่เพิ่นพอดีบ่มีเวลาให้เพิ่นก็เลยมาว่างช่องของตัวเองสร้างช่องของตัวเองขึ้นมานะครับก็อาศัยแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เคยติดตามเซียนขอนแก่นมาแต่เก่าแต่หลังเนาะครับอ่าที่เพิ่นก็ตามเซียนขอนแก่นมานะครับพี่น้องครับก็เลยมาว่างในทางช่องทำช่องตัวเองขึ้นมานะครับก็ขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจของอ่ากับเซียนขอนแก่นมาตลอดเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเซียนขอนแก่นก็ขอบคุณนะครับบ่มีหยังอ่าที่สิตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็มีแต่ตัวเลขนี่แหละครับเพื่อเป็นแนวทางกับพี่กับน้องนะครับทางช่องอ่าก็ขอบคุณ แทนน้ำใจพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องครับอ่ะเรามาเบิ่งกันต่อด้วยครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะพี่น้องครับอ่ะเซียนขอนแก่นกับสิไปไว้จักน้อยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเซียนขอนแก่นกับสิขึ้นอ่าหน้าจอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องอ่าของเซียนขอนแก่นได้แคปหน้าจอเอาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อครับไผว่าท่านก็กดตรงกลางคลิปนะครับพี่น้องอ่ะมันก็สิอ่าหยุดให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทางช่องได้แคปหน้าจอได้ครับพี่น้องเด้อถ้าแคปบ่เป็นก็ให้ลูกๆหลานๆแคปให้ได้ครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ วิ่งรูด สองกับหนึ่งเด้อครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่งรูดสองกับวิ่งรูดหนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด สองนะครับพี่น้องเด้อไผว่าชอบวิ่งรูดหนึ่งกับไปวิ่งอ่าไผว่าชอบวิ่งรูดสองค่ะไปวิ่งรูดหนึ่งได้คือเก่านะครับสำหรับ เอฟ ซี ทั้งช่องพี่น้องพี่น้องอ่า เอฟ ซี ทั้งช่องของเซียนขอนแก่นนะครับก็ สามารถไปนำอ่านำไปเรียนสิบเก้าประตูสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับอ่าสำหรับวิ่งรูดสองวิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเรียนสิบเก้าประตูได้คือเก่านะครับพี่น้องครับสำหรับจับคู่ชุดเด่นก็คือสอง หนึ่ง หนึ่งชุดนะครับพี่น้องเบิ้ลก็คือสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อครับฟังเซียนขอนแก่นเว้าแล้วค่ะล่อแคปหน้าจอกันนะครับพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งรูดสองจับคู่ไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปดนะครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูดหนึ่งนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็จับคู่ไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับ อ่าตรงกลางเด้อครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็จะบอกทุกคลิปนะครับกันทุนเด้อครับพี่น้องเด้อตรงกลางที่เซียนขอนแก่นอ่าเฮ็ดช่องสี่เหลี่ยมไว้ก็คือกันทุนนะครับพี่น้องครับ อ่า อ่าสำหรับวิ่งรูดหนึ่งนะอ่าสำหรับวิ่งรูดสองนะครับจอเน้นๆนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นวงกลมให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้นะครับอ่าพี่น้องก็เตรียมแคปเด้อครับวิ่งรูดสองอ่ะพี่น้องครับเตรียมแคปหน้าจอได้เด้อครับอ่ะ แนวทางเรามีเข่ามีหลุดด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นบอกกับพี่กับน้องอ่ะ พิจารณากรนำไปลงทุนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นพี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อครับสำหรับวิ่งรูดสองนะครับ จับคู่จอดเน้นๆไปที่สอง สี่นะครับพี่น้องเด้อสอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็ สอง แปดนะครับ จอดเน้นๆเลยครับพี่น้องอ่ะปากกาเซียนขอนแก่น อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิวงกลมให้เอาปากกาน้ำเงินวงกลมให้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ วิ่งรูดสองจับคู่จอเน้นๆไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปดส่วนวิ่งรูดหนึ่งจอเน้นไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ตามไปด้วยหนึ่ง แปดเน้นให้สี่คู่หน้านะครับพี่น้องแล้วก็เน้นให้สี่คู่ท้ายเด้อครับพี่น้องอ่ะเซียนขอนแก่นที่ขึ้นหน้าจอให้ครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเบิ่งครับพี่น้องครับวิ่งรูดสองจับคู่จอเน้นไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปด วิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้องครับเจาะเน้นๆไปที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง แปดสำหรับเลขเด่นกำลังวันของเซียนขอนแก่นก็คือศูนย์ สาม ห้า เก้านะครับพี่น้องสามารถนำมาวิ่งกันได้ก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า สามนะครับพี่น้องเด้อสำหรับเลขเด่นกำลังวันก็คือวิ่งรูดสองกับวิ่งรูดหนึ่งมาจับคู่กันกับเลขกำลังวันจะได้ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าด้วยครับวิ่งรูดสองกับวิ่งรูดหนึ่งมาจับกับเลขเด่นกำลังเลขเด่นเลขกำลังวันนะครับก็จะได้เป็นที่ตัวกันจะได้ไปที่ สอง ศูนย์นะครับพี่น้อง สอง ศูนย์กับ สอง สามด้วยครับพี่น้องเด้อส่วน สอง ศูนย์กับสอง สามด้วยครับพี่น้องตัวกันเพราะว่าสอง ห้ากับสอง เก้า อ่า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เก้าด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่าสอง ศูนย์ สอง สาม สอง เก้าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้าส่วนสองห้านะครับพี่น้องครับมีจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับเด้อแต่เป็นตัวกันคือกันนะครับตรงกลางตรงกลางเป็นตัวกันนะครับ เอฟ ซี ใหม่อ่ายังบ่ทันลูกกระเบื้องไงอ่าจบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้ออ่าแคปหน้าจอครับพี่น้องครับหน้าจอครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นการนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าด้วยครับใครอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นหรือว่าอยากติดตามเซียนขอนแก่นก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับพี่น้องก็ใส่จุด ก็จิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้องมันก็สิขึ้นอ่ารูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับพี่น้องเด้อสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นก็จิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับมันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องกดติดตามเอาไว้เด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ทันติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ติดตามเอาไว้เด้อครับ พี่น้องครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านก็กด จิ้มตรงกลางหน้าจอนะครับพี่น้องจิ้มตรงกลางหน้าจอมันก็สิหยุดพี่น้องก็สิได้แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทางช่อง มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อ่าร่ำรวยเฮงเฮงปังปังไปนำกันเด้อสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับอ่าพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งช่องพี่ๆน้องๆนะครับพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นก็บ่ได้เป็นอาจารย์มาจากไทยนะครับบ่ได้เป็นอาจารย์ดังมาจากไสแต่เซียนขอนแก่น สิได้ตั้งชื่อช่องตัวเองเพราะว่าย่านพี่น้องจื่อจำกันบ่ได้นะครับเพราะว่าเคยไปวางให้ช่องใหญ่ช่องนึงก็เลยเอาชื่อช่องอ่าก็เลยเอาชื่ออ่าที่เพิ่นตั้งให้มามาเป็นช่องอ่าชื่อช่องของตัวเองนะครับพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ